สวัสดีครับแอดมินโอ๊ต
ครับ สวัสดีครับผม
อ๋อสวัสดีครับเราทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
เดี๋ยวกำลังจะทำแกงเลียงกุ้งสดครับผม
เดี๋ยว อ๋อแกงเลียงกุ้งสดนี่เดี๋ยวผมให้ดูอันนี้ก่อน
อันนี้เราก็จะมี
เด็กๆมันมีอะไรบ้างครับเนี่ยอันนี้คือกุ้ง
กุ้ง เราแกะแล้วครับแล้วก็อันนี้ใบแมงลักตำลึง
ใบแมงลักตำลึงครับ
แล้วก็อันนี้เห็ดนางฟ้า
มีเห็ดนางฟ้าครับ
น้ำเต้า
น้ำเต้านะครับ
แตงโมอ่อนฟักทองยอดข้าวโพด แต่จริงๆแล้วเราจะใส่บวบเหลี่ยมก็ได้แล้วก็ลำเหลือหัวปีเพิ่มเข้าไปก็ได้ถ้าเกิดคนท้องก็จะกินแกงเลียงแล้วก็ใส่หัวปีครับ
ใช่ครับเพราะว่าผมได้ยินมาว่ามันเรียกน้ำนมนะครับ
เพิ่ม ใช่ใช่ครับผมอันนี้ก็เครื่องแกงเราตำไปแล้วก็จะมี
เครื่อง อ๋อนี่
กระชายหอมแดง
กระชายหอมแดงนะครับ
ครับผมแล้วก็พริกไทยเม็ด พริกขี้หนู
พริกไทยเม็ดพริกขี้หนูครับ
กะปิ
กับ
แล้วกุ้งแห้ง
กุ้งแห้งนะครับ
แล้วก็ปลากรอบ
ผักกรอบ
ครับตำใส่เข้าไปด้วยกันเลยครับ
โอเคนะครับเดี๋ยวถ้าใครฟังไม่ทันเดี๋ยวผมใส่ไว้ให้ท้ายคลิปอีกทีนะครับเดี๋ยวใส่ไว้ให้ว่าเครื่องปรุงเรามีอะไรบ้างนะครับ
ครับเดี๋ยวใส่ไว้ให้เดี๋ยวใส่สูตรไปให้ ครับผม เราก็เอาของที่ว่ามันสุกยากลงไปก่อนนะครับ
โอเคครับ
เอาน้ำเต้ากับแตงโมอ่อนใส่ไปก่อนนะครับ
นี่ คือเราใส่น้ำเต้าลงไปก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับน้ำเต้ากับแตงโมอ่อนครับ เราต้มให้มัน พอสุกได้ที่นิดนึงแล้วเราค่อยเอาฟักทองลงแล้วก็ยอดข้าวโพดลงครับ
โอเคเลยครับ
แล้วเดี๋ยวเราค่อยเติมพริกแกงทีหลัง
วันนี้เรามาดูอาหารบ้านๆกันนะครับว่าแกงเลียงบ้านๆเนี่ยรสชาติออกมาเป็นยังไง
ครับผม มันก็จะมีเนี่ยครับเดี๋ยวบอกอีกรอบก็ได้ครับในนี้จะมีกระชาย
กระชายนะครับซ้ำอีกรอบครับมีกระชายนะครับ
ครับผม กระชายนะครับแล้วก็หอมแดง
หอมแดงครับ
กะปิ
ครับผม
พริกขี้หนูสวน
ครับ
พริกไทยเม็ด พริกไทยแห้งนะครับพริกไทยเม็ดแล้วก็กุ้งแห้ง แล้วก็ปลากรอบ
ปลากรอบอ๋อ
ครับผมแล้วก็เอาทุกอย่างมาตำเข้าด้วยกันเลยครับ
ตำให้แหลกเลยนะครับเราดูเลย
ใช่ครับผม ใส่กะปิใส่กุ้งแห้งกระชายหอมแดงพริกไทยเม็ดปลากรอบนะครับ ตำเข้าไป
ครับ แล้วก็เหมือนทุกๆครั้งนะครับสำหรับท่านใดนะครับผู้ชมท่านใดนะครับสนใจเข้าร่วมไลน์กลุ่มนะครับสามารถ คลิกได้นะครับจากลิงก์ไลน์กลุ่มด้านล่างนะครับเดี๋ยวเราดูนะครับอันนี้ฟักทอง อันนี้กุ้งปอกเปลือกแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
ครับผม
กุ้งแกะเปลือกแล้ว
เดี๋ยวเราเอาฟักทองลงครับ
เดี๋ยวเราไปดูครับเราฟักทองลงเตาครับ
ยอดข้าวโพด
อ๋ออันนี้คือเหมือนกับเราต้มให้สุกก่อนแล้วเราค่อยใส่เครื่องแกงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้นี่คือจริงๆเหมือนอย่างก่อนเนี่ยผมยังเข้าใจนึกว่าเราต้องเอาเครื่องแกงลงไปต้มให้สุกก่อนแล้วค่อยใส่ผักลง
อ๋ออันนี้เราไม่ถ้าเป็นบางชนิดเราต้องเอาลงไปผัด
อ๋อ
เอาลงไปผัดในกระทะผัดกับของสดอะไรเงี้ย แต่อันนี้ไม่ใช่อันนี้เราตำไว้ละเดี๋ยวเราแค่ลงไปตอนลงไปนี่ก็คือชิมแค่รสชาติ
ชิมรสชาติอย่างเดียวโอ้
ใช่
ครับเริ่มสนใจคำหลังครับคำว่าอยากจะชิมรสชาตินะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับใครสนใจเข้าร่วมไลน์กลุ่มนะครับสามารถกดเข้าร่วมกลุ่มได้จากลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับหรือแอดไลน์มาที่ LINE แอดโหราพารวย88นะครับผมทำตัววิ่งไว้ให้ด้านล่างนี้แล้วนะครับ เราเข้ามาคุยกันนะครับสูตรอาหารมีอาหารอะไรเด็ดบ้างนะครับรวมไปถึงเลขเด่นของเราด้วยนะครับเพราะรู้สึกว่าช่วงนี้โอแอดโอ๊ตมาแรงมากครับจากที่ผมเห็น นะครับ มาเกือบทุกวัน
เกือบนะครับแต่ไม่ทุกวัน
<laughs> เกือบทุกวันแม่ก็แบ่งให้คนอื่นเขาบ้างเถอะครับ <laughs> แม่มาทุกวัน
เกื อบจะไม่ทุกวัน
เกือบ <laughs> โอ้เกือบจะไม่ทุกวันด้วย โอ้นะครับใครสนใจนะครับหรือว่าใครอยากรู้ว่าจริงหรือไม่จริงยังไงครับ ต้องลองเข้าไปพิสูจน์ดูครับ นะครับเดี๋ยวเรามาดูเมนูอาหาร น้ำเริ่มเดือด อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับแอดมินโอ๊ต
ครับผม ครับ
ช่วงนี้วันที่18นี้ใช่ไหมครับที่ทางมูลนิธิของเรามี
ใช่ ครับ ทอดกฐินครับ
เป็น
วัดบ้านพาดครับ
เจ้าภาพกฐิน ใช่ครับผม
จังหวัดอยุธยานะครับพระนครศรีอยุธยา
ครับท่านใดนะครับสนใจร่วมบุญนะครับสามารถสอบถามมาได้ที่ LINE แอดโหราพารวย88นะครับหรือโทรมาสอบถามได้ตามเบอร์ด้านล่างนี้เลยนะครับหรือท่านใดนะครับมีความสนใจที่จะ ร่วมไปกับเดินทางไปกองกฐินกับเรานะครับ
ร่วมเดินทางใช่ ตี 5 ครับที่
ตี 5เจอกันที่
ตึกตักศิลานี่ครับ
ตักศิลานี่เลยใช่ครับผม
แจ้งมาก่อนก็ดีนะครับว่ามีใครสนใจจะไปกับเรานะครับก็คือ
ใช่ครับเพราะว่าเดี๋ยวไม่มีที่นั่ง
ไปกลับใช่คือเราเหมารถไปกลับก็คือค่ารถ100
ใช่ครับ
บาท
ครับผม
นะครับผมแจ้งล่วงหน้าเลยนะครับ
ใช่ครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ทางมูลนิธิตักศิลาเรายังจัดทำโรงทานที่วัดด้วยนะครับในวันงานใช่ครับผม
ใช่ครับใช่ ถ้าใครมานะครับมาขึ้นรถตอนตี 5ของวันที่18ครับจะได้เจออาจารย์หลายๆท่านตัวเป็นๆตัวจริงๆและจะได้เจอหลายท่านเลยครับเพราะว่าจะน่าจะร่วมขบวนไปในรถตู้ด้วยกันครับ
ตัวเป็นๆครับ ผมเข้าใจว่าน่าจะไปทุกท่านเลยครับ
ครับผม
จากที่ผมดูนะครับแอดมินโอจากที่ผมทราบมานี่น่าจะไปทุกท่านเลยนะครับ
ใช่ครับได้เจอแน่เลยครับ
อันนี้ แน่นอนครับโอ้นี่เรามัวแต่โม้แล้วโอ้โหเดี๋ยวเราดูกันก่อนว่าหน้าตาอาหารเราเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ใกล้แล้วครับใก
ใกล้แล้วนะครับอันนี้ใส่เห็ดใส่เห็ดลงไปนะครับ
ล้น้ำจะแห้งแล้ว
ใกล้น้ำจะ <laughs> คือจริงๆเดี๋ยวเราต้องหาโอกาสเราออกไปเยี่ยม นะเยี่ยม บ้านสมาชิกหรือว่าบ้านอาจารย์ท่านอื่นๆแอดมินท่านอื่นๆกันบ้างครับแอดมินโอ๊ต
ไปแล้วเดี๋ยวเราไปบุกครัวเขาเลยครับ ไปถึงไปแบบไม่ให้ซุ้มให้เสียงไปถึงบุกครัว
มีอะไร เราไปดูเลยเขามีอะไรบ้าง
มีอะไรเราเอาอันนั้นนะครับมาทำ
สรุปแล้วเจอแต่ไข่เจียว
เกิดเราต้มกินอยู่บ้านคือเราคาไว้ในหม้อเนี่ย ไอ้พวกบวบกับฟักทองเนี่ยจริงๆเราต้มแป๊บเดียวเนี่ยพอมันร้อนได้ที่พอเราปิดแก๊สปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวความร้อนมันจะวิ่งเข้าไปเองครับ มันจะวิ่งปื๊ดเข้าไปเลยเดี๋ยวผมทดสอบให้ดูก็ได้ครับ
นี่
อันนี้มองเหมือนยังไม่สุกใช่ไหมครับ
เดี๋ยวเราดูหน้าตา
เดี๋ยวเราเอามาวางไว้ เดี๋ยวเรามาวางให้ดูกันว่าแป๊บเดียวเดี๋ยวพอมันอยู่ข้างนอกความร้อนจะวิ่งเข้าไปเร็วมาก ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย มันสุกแล้ว
คือมันสุกแล้วใช่
ใช่ที่เขาเคยบอกว่าอย่าถ้าจะฆ่าจอเข้นี่ให้ต้มฟักทั้งเปลือก
แล้วก็โยนลงโยนทั้งลูก
และโยนทั้งลูก เพราะมันจะร้อนนานมากเป็นชั่วโมงเลยครับ อันนี้จริงๆแล้วมันสุกแล้ว
คือจริงๆแต่ว่าถ้าอย่างนั้นผมกลัวนี้มากกว่าครับแอดมินโนตผมกลัวจระเข้มันไม่งับฟักมันมางับคนโยนซะมากกว่า
ใช่ใช่ใช่เอาเดี๋ยวเรามาใส่นี่เลยครับ
เรามาดูครับอันนี้เราใส่เครื่องแกงนะครับ
ใส่เครื่องแกงไปครับ
สำหรับเครื่องแกงนะครับไม่ต้องเป็นกังวลครับเดี๋ยวผมใส่ไว้ให้ท้ายคลิปอีกทีครับว่าส่วนผสมของเครื่องแกงเรามีอะไรบ้างนะครับส่วนผสมของแกงเลียงเรามีอะไรบ้าง
ใช่ มันก็จะเริ่มหอมขึ้นมานิดนึง
ใช่ครับผมเริ่มได้กลิ่นของเครื่องแกงแล้วครับ อ๋อนี่เอาจริงๆเนี่ย รสชาติเป็นไงบ้างครับ
เกือบแล้วครับ
อ๋อเกือบ
เกือบจะได้แล้ว
เติมเครื่องแกงอีกหน่อยนะครับ
ครับผม
คือผมตอนนี้ผมอยากให้ท่านผู้ชมที่ติดตามรายการเนี่ยได้กลิ่นของอาหารมากเพราะว่าคือมันคือแกงเลียงจริงๆครับแน่ท่านผู้ชมถามมาเลยว่าอ้าวแอดแล้วแอดทำแกงเลียงกันมันไม่ใช่กลิ่นแกงเลียงเขาจะไปกินอะไร
อันนี้จริงๆเขาไม่ได้เรียกแกงเลียงครับวันทูคอ
อ๋อวันดูก่อน นะครับ
ใส่น้ำปลาไปนะครับ
เติมน้ำปลาลงไปหน่อยนะครับ กลิ่นแกงเลียงออก
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
อีกนิดนึงคือเติมน้ำปลาใช่ไหมครับ
ใช่เราจะไม่ใส่ชูรสเลยครับเพราะว่ามันมีกระปงกะปิอะไรอยู่ในนี้แล้ว
นี่เราดูกันแบบนี้เลยเราใส่กันให้เห็น หอมมากครับ เอหรือว่าเราหิว นี่นะฮะ เป็นไงบ้างครับรสชาติ
มาแล้วครับ
มาแล้วใช่ไหมครับ
เดี๋ยวเราเติมกุ้งครับ
ใส่กุ้งสดลงไปนะครับ ครับดูแบบง่ายมากเลยนะครับเนี่ย
ดูข้างบนเห็นไหมครับนี่สุกแล้ว
โอ้ใช่ครับสุกมันสุกแล้วจริงๆครับ คือเอาจริงๆนี่คือแบบว่ามันดูง่ายมากเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวเราตำลึงใส่เข้าไปเลยครับใช่ไหมครับ
ครับผม
อ๋อ ปกตินี่เขาใส่กันไหมครับ
ใส่ครับ
อันนี้คือ
ใบแมงลักครับ
ใบแมงลักนะครับ
รสชาติมันจะเปลี่ยนจากตะกี้เลยครับพอเราใส่ตำลึงกับใบแมงลัก
อืม มาแล้วนะครับแกงเลียงของเรา จนหยดสุดท้ายครับ นี่ตกแต่งหน้าตาด้วยกุ้ง